ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ ผมได้รับโทรศัพท์จากพี่ชายท่านหนึ่งนะครับผม บอกว่า อยากจะขายวัวออกเพราะว่า เนี่ยแหละฮะพี่น้องครับ ผลพวงจากพายุหลายๆลูก ทำให้ ไม่ค่อยมีที่เลี้ยง หาหญ้าลำบาก นะฮะก็เลย อยากจะขายวัวออกวันนี้ขายในราคาถูกขายด่วน นะครับผม <coughs> ขายยกกันไปเลยวันนี้มีทั้งหมด สี่ตัวพี่น้องครับเป็นชาโรเล่เลือดสูงเลยทีเดียวนะฮะ พิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง พี่น้องครับเบอร์โทรติดต่อตามที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับผมเจ้าของวัวไม่ประสงค์จะออกสื่อนะครับตอนนี้ก็เจ้าของวัวก็ไม่ได้อยู่ที่คอกด้วยนะครับมอบหมายหน้าที่ให้ พูดจาภาษาวัว ดำเนินการแทนให้ทุกอย่างเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เอาละครับผม มาดูเนื้อดูตัวกันนะฮะ นะครับผมให้ดูสภาพคอกนิดนึงพี่น้อง พายุเข้าช่วงนี้ระยองชลบุรีภาคตะวันออก อ่วมเลยพี่น้องหลายพื้นที่นะฮะโดยเฉพาะเขตเนี่ยฮะอำเภอเมืองแถวอำเภอแกลงของระยองเนี่ยหนักเลยนะครับตามที่เป็นข่าวเลยนะฮะ <coughs> ตรงนี้ก็เหมือนกันพี่น้องเจอผลกระทบมา หลายสัปดาห์แล้วนะครับทำให้ วัวก็ไม่ค่อยมีหญ้ากินนะครับก็เลย อยากจะขายออกวันนี้ยกคอกเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้วัวลุกดูเนื้อดูตัวกันครับ เนี่ยแหละครับพี่น้องครับ เนี่ยฮะดูสภาพนี่นะครับผม ยืนอยู่กลางน้ำเลยใส่รองเท้าบูทด้วยวันนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อดูตัววัว สักนิดหนึ่งก่อนพี่น้อง ตัวแรก นี่เลยครับพี่น้องครับ ยาวเต็มหน้ากล้องเลยนะครับผมเองก็ถอยไปไปไม่ได้แล้ว ถอยอีกก็ตกน้ำแล้วครับ นี่ฮะ <coughs> ตัวแรกวันนี้นะครับผม เป็น วัวท้องพี่น้องชาโลเล่เลือดสูงเลยตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ ท้องที่สองพี่น้องครับ ผสมตัว นะฮะเป็น พ่อพันธุ์ที่ มีชื่อเสียงมากนะครับในแถบอำเภอเมืองอำเภอบ้านค่ายนะฮะของบางดองนั่นเองนะครับพี่น้อง ผสมไปแล้วประมาณ สองเดือน นะครับผมก็คือท้องประมาณสองเดือนนั่นแหละพี่น้องเนี่ยฮะส่วนสูงวัดแล้วนะครับเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้าแหละพี่น้องเพราะว่าพื้นมันไม่เรียบนะครับนะฮะผมกะให้ประมาณนั้น ดูเนื้อดูตัว ดูใบหน้าพี่น้องนี่คืออัตลักษณ์ของชาโรเล่เลือดสูงนะครับ เลือดเท่าไหร่นั้นผมไม่กล้าฟันธงแต่พี่น้องดูอัตลักษณ์แล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าชาโรเล่เลือดสูงลักษณะแบบนี้แหละพี่น้องครับ หัวกระบาลใหญ่กะโหลกใหญ่นะฮะ ใบหน้าใหญ่นะครับหูสั้น หัวจุกจมูกชมพูขอบตาชมพูนะครับหูที่ขน ยาวพี่น้อง เครื่องเพศต้องเป็นสีแดงกับสีชมพูหัวนมสีแดง สี่หัวนะครับผม ตัวนี้ท้องประมาณสองเดือน เนี่ยฮะ เนี่ยแหละครับ อ่าเห็นแล้วนะครับผม นะฮะอาจจะถ่ายใกล้นิดนึงนะครับเพราะว่าขยับไปไหนไม่ได้จริงๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย <coughs> เปิด แยกไว้ ที่ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท นะครับเดี๋ยวจะมีราคาเหมาให้ด้วยนะครับผมนะฮะถ้าแยกตัวนี้ตัวเดียว หกหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องสูงเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบ ท้องผสมตัว นะฮะจากพ่อพันธุ์ชาโรเล่ สวยเลยตัวนั้นนะครับถ้าใครจำได้คือผมเคยทิปไปเคยไปทำคลิป ของบังดองมาแล้วนะฮะเป็นพ่อพันธุ์ที่รับผสมตัวตามบ้านตามคอกทั่วไปแล้วครับพี่น้อง เนี่ยฮะ หกหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องหาไหนได้อะดูโคนหางดูเพศนะครับสีแดงอมชมพูนะครับผม นะฮะผู้หาง ปลายหางสีแดง นั่นนะครับ นี่คือชาเล่เลือดสูงพี่น้องถ้าให้ผมกะด้วยสายตาก็คือ ตัวนี้อาจจะถึง แปดสิบ แปดสิบสอง ได้นะฮะนี่คือผมกะด้วยสายตานะครับนะ โดย จากประสบการณ์ของตัวเองนะครับแนะนำมาดูตัวจริงได้พี่น้องนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้ ครับผมมาดูตัวที่สองกันพี่น้อง นี่ก็เลือดสูงอีกตัวหนึ่งเลยนะครับไซส์พอๆกันเลยพี่น้องครับนะฮะ ความสูงเฉียดเฉียดหนึ่งร้อยสี่สิบอันนี้ก็วัดแล้วเหมือนกันนะครับ นะฮะเลือดก็พอๆกันเลยพี่น้อง ตัวนี้สถานะคือ ท้อง ผสมหลอด ตัวนี้นะฮะท้องกับเจ้าวอนโว นะครับผมของวิไลฟาร์มนะฮะผสมเมื่อวันที่สามสิบ เดือนห้าปีหกห้านะครับกำหนดคลอดวันที่เจ็ดเดือนสอง ปีหกหก ท้องแล้วประมาณสี่เดือน เอาละครับดูใกล้ๆนี่ฮะเครื่องเพศ แดงอมชมพูเลยนะครับ นะฮะนม สี่หัว นะครับตัวนี้คือเป็นสาวท้องแรกนะพี่น้องนะนะฮะนี่ครับ ดูใบหน้าชัดๆนะครับจมูกนี่ชมพูหลาเลยใบหูขอบตาหัวจุกนะครับก็คงไม่ต้องสาธยายมากแล้วครับสำหรับ สายชาโรเล่ก็คงจะรู้ดีนะฮะวัวอาจจะขาดน้ำเลี้ยงไปนิดนึงพี่น้องไม่ถึงกับว่าโครงไม่ถึงกับว่าผอมมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วฮะ ไม่ได้ปล่อยไปกินหญ้าเนี่ยหลายวันแล้วนะครับก็เลยอยากจะขายออกนะฮะ ตัวนี้สาวท้องแรกท้องท้องหลอดนะครับลูกหลอดเจ้าวันโว นะครับผม เปิดไว้ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันพี่น้อง นะฮะ จุดเด่นเลยคือลำตัวที่ยาวเส้นหลังที่ตรง พี่น้องครับแข้งขาดีกระดูกดีนะฮะผู้หาง เป็นสีแบบนั้นนะครับอาจจะเลอะโคลนนิดนึงนะครับผมเนี่ยฮะ นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องครับ เอาละครับผมทีนี้มาถึงคิวคู่แม่ลูก นะครับผม แม่ลูกแรก นะครับ ลูกอายุสองเดือนเป็นตัวเมียนะฮะลูกของลิเช่ พี่น้องครับถ้า ใครรู้จักชาโลเล่ต้องรู้จักพ่อพันธุ์ที่ชื่อว่าลิเช่นะครับผม ซึ่งดังมากครับในย่านย่านนี้นะฮะย่าน ระยองชลบุรีเนี่ยครับใครๆก็ อยากจะใส่ลิเช่กันทั้งนั้นแหละครับ ตัวแม่สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะ ดูในกล้องอาจจะ ซูบไปนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกก็รีดนมอยู่แล้วก็อย่างที่บอกแล้วครับ ช่วงนี้อาหารก็น้ำเลี้ยงอาจจะขาดไปนิดนึงนะครับผม เนี่ยฮะ ตัวแม่เนี่ยเลือดน่าจะประมาณสัก ห้าสิบได้พี่น้อง นะครับ ตัวลูกไม่ต้องห่วงฮะลูกลิเช่ พี่น้องดูเส้นหลัง ดูความยาวของเหลี่ยมตัวของวัวอายุสองเดือนนะครับ นั่นนะฮะตัวเมียนะครับผม นะครับ เป็นตัวเมียอายุสองเดือนแม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบท้องว่างนะฮะเป็น ได้ลูกตัวแรก นะครับ มีใบมีหลอดนะครับตัวลูกนะครับตัวลูกมีใบผสมแล้วก็มีหลอดเรียบร้อยนะครับผมตัวแม่เองก็ไม่มีตำหนินะครับเนี่ยฮะ อาจจะดู ผอมไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดไปเจอน้ำเลี้ยงดีๆอาหารถึงๆเนี่ยผมว่า ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะคู่นี้ เปิดไว้ที่ หกหมื่น บาทพี่น้อง แม่ลูกนะครับลูกตัวเมียนะ ลูกอายุสองเดือนนะฮะ แม่ลูกแรกนะครับผมสูงหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะ เปิดไว้ที่ หกหมื่น บาท พี่น้องครับนี่แหละฮะสามตัววันนี้ เอาละครับผมทีนี้มาดูราคาเหมาบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือตัวที่อยู่มุมนู้นนะครับผมนู่นนะฮะที่หันตูดมานั่นแหละครับ <coughs> แม่ลูกที่สองผสมตัวท้องแล้วสองเดือน นะครับผม เลือดดีเลือดสูงตัวนั้นนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ นะฮะที่อยู่หน้ากล้องเนี่ยครับ แม่สาวลูกแรก นะครับผสมหลอดเจ้าวอนโวท้องแล้วสี่เดือนประกันท้องให้ตัวนี้ นะครับผมส่วนสูงใกล้เคียงกันนะครับสองตัวตัวแรกกับตัวที่สองเกือบเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วครับวัดแล้วนะครับผม แล้วก็แม่ลูกคู่นี้นะฮะ แม่ลูกคู่นี้เป็นลูกแรก ลูกตัวเมียลูกของลิเช่ เนี่ยแหละครับ สาม รายการวันนี้เท่ากับว่าซื้อสี่ได้หก นะครับผมเพราะว่าสองตัวนั้นท้องแล้วนะฮะ ซื้อสี่ได้หกวันนี้ราคาเหมายกไปเลย วันนี้นะครับ ถ้าเป็นราคาแยกตกอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท พี่น้อง หกหมื่นห้า หกหมื่นห้า สองตัวก็แสนสามแล้วก็คู่แม่ลูก หกหมื่น ก็เป็นแสนเก้า วันนี้ ถ้าเหมายกเลย ลดให้ทันทีพี่น้องครับ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะเหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่น เท่านั้นเองพี่น้องเนี่ยครับ นะฮะ รีบมาดูเลยนะครับ ยกหมดนี่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท นะครับแต่ถ้าแยกก็คือตัวนี้ หกหมื่นห้า พัน ตัวนี้ก็ หกหมื่นห้าพัน แล้วก็แม่ลูกอีก หกหมื่น นะครับรวมเป็นแสนเก้ายกเลย ลดให้ หนึ่งหมื่น บาททันทีนะครับผมเนี่ยแหละครับวัวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองพี่น้องครับเบอร์โทรตามที่ขึ้นให้นะฮะ ราคานี้ยังคุยได้ราคานี้ยังต่อรองกันได้นะครับผมอยากจะมาดูตัวจริงได้เลยครับผมติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวได้หาวัวดีๆวัวสวยๆวัวถูกๆแบบนี้นะครับมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เป็นประจำเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ